ดูดวงรายปีราศีเมษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม เดือนมกราคม ในเดือนนี้จะลงมือทำการใดก็แล้วแต่ ขอให้คิดไว้เสมอว่าคนรักมี คนชังมี ฉะนั้นทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ทำสิ่งใดลงไปในช่วงนี้เหมือนปิดทองหลังพระ คนไม่ค่อยให้ความสำคัญ ไม่เห็นคุณค่าของผลงานคุณ ขอให้คุณทำอะไรด้วยความตั้งใจดังเดิม ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาถึงต้องใช้เวลาบ้าง แต่ก็คุ้มกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเททำไปด้วยความตั้งใจ เดือนกุมภาพันธ์ ความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามของคุณ ได้บรรลุเป้าหมายแล้ว จะได้รับเกียรติหรือได้รับการยกย่องสรรเสริญจากผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงานทุกคน คุณจะถูกเชิญให้ไปในงานสังคมที่มีเกียรติ ซึ่งคุณจะได้พบคนที่นำลู่ทางและโอกาสที่ดีในอนาคตมาให้ เดือนมีนาคม ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ดีทางด้านลาภผลเงินทอง จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทาง ทำให้คุณเก็บออมได้ และเริ่มจัดสรรเงินได้ลงตัวมากขึ้น เดือนเมษายน ในเดือนนี้คุณจะได้รับความสามารถด้านภาษา ในการติดต่อสมาคมกับลูกค้าหรือคนที่คุณต้องไปติดต่องานด้วย มีเกณฑ์ดีในด้านค้าขายกับชาวต่างชาติ ได้รับความสำเร็จอย่างมาก มีเกณฑ์ได้ลงนามในเอกสารสัญญาได้รับความสำเร็จดี เดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้คุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับทุกคน ไม่ละเว้นว่าจะเป็นเพื่อนฝูงที่ทำงาน หรือญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียว เข้าใจยาก ทำใจให้เย็นๆ ปล่อยวางกับทุกอย่างรอบๆตัว แล้วจะดีขึ้น เดือนมิถุนายน คุณจะได้รับข่าวดีและได้รับข่าวมงคลของมิตรสหาย หรือญาติสนิท แม้กระทั่งคุณเองก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักอย่างแน่นอนที่สุด คุณจะได้พบกับคนที่คุณรอคอยมานาน อาจจะใช้คำว่าคนที่คุณใฝ่ฝันถึงก็ได้ เดือนกรกฎาคม ขอให้คุณระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบขับถ่ายหรือได้รับข่าวไม่ค่อยดี เกี่ยวกับสุขภาพของคนที่คุณเคารพนับถือ ให้ระวังของหายให้มากๆ อาจจะต้องเสียเงินในเรื่องที่ไม่อยากเสีย หรือไม่เช่นนั้นคุณจะเสียความรู้สึกอย่างมากกับคนที่คุณรัก หรือเพื่อนรักก็ได้ เดือนสิงหาคม คุณจะได้รับความสมหวังในสิ่งที่รอคอย ความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามเป็นอย่างมาก บัดนี้ได้รับการสนองตอบแล้ว เป็นเกียรติแก่ตนเองอย่างมาก เป็นที่ยอมรับในสังคมที่ทำงาน และหมู่มิตรคุณจะได้พบกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันนานมากๆในเดือนนี้ เดือนกันยายน ในเดือนนี้ขอให้คุณตั้งใจทำงานในหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด เพราะจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้โอกาสในการแสดงฝีมือ ทำให้คุณมีความก้าวหน้า จะมีเกณฑ์ที่ดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินเดือนขึ้นในเดือนนี้ เดือนตุลาคม คุณจะเหนื่อยกับการทำงานเป็นหญิงเหล็กประจำเดือนเลยทีเดียว และได้รับความสำเร็จที่ค่อนข้างดีมากๆ จะทำการติดต่อค้าขายหรือธุรกิจกับใคร ก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นหรือได้รับเงินเดือนขึ้น เดือนพฤศจิกายน คุณจะมีการทำงานที่ได้รับความสำเร็จ ได้รับคำชมเชย ได้รับการแต่งตั้ง ได้รับความนิยมชมชอบ จากคนรอบข้าง เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก คุณมีเกณฑ์ได้พาหนะ หรือมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพาหนะคู่ใจของคุณ อาจจะเป็นการตกแต่งรถหรือซ่อมแซมยานพาหนะก็เป็นไปได้ คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลในเดือนนี้ เดือนธันวาคม ในเดือนนี้สิ่งที่คุณมุ่งหวังมีความสำเร็จราบรื่น หากแต่ว่าขอให้คุณขยันแข็งขันให้มากขึ้น คุณจะได้รับความมั่นคงในการทำงาน หรือธุรกิจการค้าของคุณจะมั่นคงมากขึ้น มีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆ ที่คุณได้ตั้งใจมุ่งหวังว่า หากคิดจะขยายธุรกิจหรือทำงานพิเศษในเดือนนี้ มีข่าวดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อะไรที่แอบคิดคิดไว้ได้เลิกเริ่มต้นในปีใหม่นี้แล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามหรือปุ่ม Subscribe สีแดงด้านล่างวิดีโอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำให้คลิปได้เดินหน้าต่อไป ขอบคุณที่มาเว็บสนุก ดอท คอม ค่ะ